เขาเรียกว่าทุนอยู่ด้านเดบิตก็คือทุนติดลบ เพราะว่าเขาแบกรับผลขาดทุนไปเยอะกว่าทุนที่เขามีใช่ไหมทุนที่เขามี เก้าหมื่น รับผลขาดทุนไปแสนกว่าบาท ก็ทำให้เพชรเนี่ยทุนอยู่เดบิตหรือทุนติดลบนะคะ จะใส่วงเล็บเอาไว้ สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ พลอย พลอยยังเหลือนะคะ ก็คือมีอยู่แสนเก้า แสนเก้าหมื่นห้าพันนะคะ รับผลขาดทุนไป ทุนพลอยก็ยังเป็นเครดิตอยู่นะคะ ด้วยยอด แสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เพทายก็ยังเหลือนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย เออทุนของคนที่ติดลบก็จะมีคนเดียวคือเพชร คือขาดทุนยอดนี้ โอเคไหมคะ เสร็จแล้วเราก็มาแบ่งผลขาดทุนให้กับเพชรพลอยเพทายก็คือ ห้าต่อสามต่อสอง นะคะ มันก็เลยจะมีผลทำให้ทุนเพชรเนี่ยติดลบหรือว่าอยู่ทางด้านเดบิต เพราะว่าพอรับผลขาดทุนจากสินทรัพย์ไปเยอะกว่าเขาเลยคือครึ่งหนึ่งนะคะ เที่ยวนี้ขายขาดทุนค่อนข้างเยอะ นอกนั้นก็คือทุนยังอยู่เครดิตนะคะ ทีนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะว่าห้างได้เงินสดแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เงินสดของห้างเพียงพอที่จะจ่ายหนี้ให้กับคนข้างนอกนะคะ ก็มาจ่ายหนี้คนข้างนอกนะคะ อันนี้เหมือนกับตัวอย่างแรก ได้ไหมขาดทุน อืม นะคะ อ่ะ พอมาจ่ายหนี้คนข้างนอกนะคะ ตรงนี้นะคะก็ทำให้ยอดเงินสดเหลือยอดด้วย สองแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อย นะคะ หนี้คนข้างนอกก็จะหมดไป ตอนนี้หายไปสองช่องแล้วนะคะ ก็คือสินทรัพย์อื่นๆกับหนี้คนข้างนอก เงินกู้ยังยอดเท่าเดิมนะ ยังไม่ได้จ่าย ทุนก็ดึงตัวเลขเดิมลงมาได้เลย เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ที่ให้อ่านไว้นะคะ เพชรเป็นหุ้นส่วนประเภทที่ไม่จำกัดความรับผิดใช่ไหมคะ และคราวนี้เพชรก็คือทุนเขาอยู่ทางด้านเดบิต แต่เขามีเงินกู้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมีเงินกู้ซึ่งสามารถมาโปะยอดเดบิตได้ เพราะว่าเงินกู้มีตั้ง แปดหมื่น ทุนเขาเป็นเดบิตอยู่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ มันสามารถเอามา cover ได้นะคะ ก็จะโอนยอดเงินกู้มาโปะทุนเดบิตของเขา เท่ากับเท่ากับยอดที่มันอยู่เดบิตนะ ไม่ใช่โอนมาทั้ง แปดหมื่น นะคะ โอนมาเพราะเขาติดลบเพียงแค่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ก็โอนเงินกู้มาเฉพาะยอดติดลบเท่านั้นนะ ไม่ใช่โอนมาทั้งหมด แปดหมื่น นะคะ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ อ่ะ โอนเงินกู้เพชรหักยอดเดบิตในบัญชีทุนเพชร เงินกู้เพชรมี แปดหมื่น แต่ว่าทุนของเพชรน่ะมันอยู่เดบิต สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ก็คือยอดนี้ ก็โอนมาแค่ยอดที่มันอยู่เดบิตเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเงินกู้ของเพชรพอโอนมาตรงนี้แล้ว ก็ทำให้เงินกู้ของเพชรจะเหลืออยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท ได้ไหมคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีผลทำให้ทุนเพชรหมดไป เพราะฉะนั้นแน่นอนแหละเพชรไม่ได้คืนทุนหรอก แต่เพชรก็จะได้คืนในรูปของเงินกู้เขายังเหลืออยู่นะคะ อันนี้ยอดเดิม ต่อมาบรรทัดถัดมาก็คือจ่ายคืนเงินกู้ให้กับเพชรนะคะ จ่ายคืนเงินกู้ให้กับเพชร เงินกู้เพชรจากเดิม แปดหมื่น ใช่ไหม โอนไปโปะยอดเดบิตของเขา ทำให้เงินกู้ของเขาอ่ะเหลืออยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ ก็จ่ายคืนเท่ายอด เท่ายอดที่เขาเหลือนะคะ ก็จ่ายคืนเงินกู้ไป ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ เงินสดก็จะเหลือเท่านี้นะคะ เงินกู้ก็จะหมดไป เอ๊ะ บรรทัดสุดท้ายทำไมมันตก อ่ะ เห็นแวบๆ นักศึกษาดูในหนังสือก็ได้ทำไมตรงนี้มันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจ่ายคืนเงินกู้ให้กับเพชรไปแล้ว เงินมันยังเหลือใช่ไหม เพราะฉะนั้นสรุปก็มาจ่ายคืนทุน คนที่ได้คืนทุนก็จะมีพลอยกับเพทาย ก็คือยอดตามนี้ อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าถูกต้องอ่ะ ยอดทุนที่เหลือเนี่ย บวกกันมันจะเท่ากับยอดเงินสดที่ห้างมีพอดี สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ แต่เงินกู้มันสามารถโอนมาโปะยอดตรงนี้ได้นะคะ เป็นรายการที่สี่ ก็คือโอนบัญชีเงินกู้เพชรหักยอดเดบิตบัญชีทุน นี่จะเป็นตรงนี้ อันนี้คือในรายวันที่รายวันรายการที่สี่นะคะ นอกนั้นก็คือเหมือนเดิมนะ หนึ่ง สอง สาม เหมือนกับตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจ่ายคืนเงินกู้เพชรรายการที่ห้าใช่ไหม เพชรก็จะได้เงินกู้กลับไป ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ ไม่ใช่ แปดหมื่น นะคะ เพราะว่าเขาโอนไปโปะเดบิตบัญชีทุนเขาแล้ว แล้วก็จ่ายคืนทุน เที่ยวนี้จ่ายคืนทุนคนที่ได้ไปก็จะมีพลอยกับเพทาย สองยอดนี้รวมกันจะต้องเท่ากับสิบ เออ เท่ากับเงินสดที่ห้างมีนะคะ อ่า ได้ไหม มีใครไม่ได้ตัวเลขตรงไหนไหมกรณีที่สอง กรณีนี้ก็คือจะเพิ่มเติมจากกรณีที่หนึ่งก็คือทุนของเพชรน่ะติดลบ แต่ว่าเขามีเงินกู้ที่สามารถมาชดเชยตรงนี้ได้นะคะ ก็โอนเงินกู้มาโปะเพื่อให้บัญชีทุนเขาไม่ติดลบนั่นเอง หรือไม่อยู่ด้านเดบิตนะคะ อะไรคะ ได้ไหม อ่ะงั้นเราไปดูกรณีที่สามเลยนะคะ กรณีที่สามอ้าวคราวนี้นะคะ บัญชีทุนของหุ้นส่วนมียอดเป็นเดบิต แล้วก็มีเงินกู้ไม่พอเลยนะคะ คราวนี้แสดงว่าติดลบเยอะกว่าเงินกู้ที่เขามีนะคะ แต่ว่าหุ้นส่วนมีฐานะส่วนตัวดี ก็คือต้องเอาเงินสดมาชดเชยให้ อ่ะคราวนี้สมมุตินะคะ ขายสินทรัพย์ได้ถูกกว่าเดิมอีกค่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย หาสิคะว่าขาดทุนเท่าไหร่ บรรทัดที่หนึ่งเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง ขาดทุนกี่บาท
สามแสนห้าหมื่น
เท่าไหร่คะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์ สามแสนห้าหมื่น
อ่า ก็คือ สามแสนห้าหมื่น บาท อ่า เยอะกว่าเก่านะคะ เพราะฉะนั้นบรรทัดที่หนึ่งเหมือนเดิมนะ มาดูขายสินทรัพย์แบ่งขาดทุนค่ะ เงินสดนะคะ ก็จะได้มา สองแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะคะ สินทรัพย์ก็คือขายปึ้งก็คือหมดไปเลยนะคะ มาดูตรงแบ่งขาดทุนค่ะ สามแสนห้าหมื่น เพชรรับไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน อ่า ลองกดเครื่องดูนะว่าได้ไหม พลอย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็เพทาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดหมื่น อันนี้คือการแบ่งเฉลี่ยผลขาดทุนนะคะ ขาดทุนทั้งหมดนะ สามแสนห้าหมื่น ถัดมามาดูยอดคงเหลือนะคะ คงเหลือเงินสดจากเดิมมี หนึ่งหมื่นสามพัน ใช่ไหมคะ ขายสินทรัพย์ได้เงินมาก็ทำให้เงินสดเพิ่มขึ้นมาเป็น สองแสนห้าหมื่น สินทรัพย์หมดไปนะคะ ก็แดดไป อ่า หนี้สินดึงตัวเลขเดิมลงมา เรายังไม่ได้ชำระนะคะ เรามาดูยอดที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือบัญชีทุนของแต่ละคน เพชรนะคะ จากเดิมมีทุน เก้าหมื่น รับผลขาดทุนไปเกือบ สองแสน ทำให้ทุนเพชรเนี่ยอยู่ด้านเดบิต อ่า ทุนเดบิตอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน ในวงเล็บเห็นไหม แสดงว่าทุนติดลบนะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาท
อ๋อติดลบทุกอัน
เพราะว่าเที่ยวนี้ขาดทุนเยอะนะคะ
ไม่ใช่ขาดทุน
พลอย เหลือ เก้าหมื่น นะคะ เพทาย สองหมื่น สองคนนี้ไม่มีปัญหานะคะ ทุนเขายังคงอยู่เครดิตอยู่นะคะ จะมีแค่เพชรรายเดียวที่ทุนอยู่เดบิต ถัดมาก็มาตาม step เลยค่ะ เงินเราพอใช่ไหมคะ ตอนนี้เงินมี สองแสนห้าหมื่น หนี้คนข้างนอก หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน พอที่จะจ่ายก็จ่ายหนี้คนบุคคลภายนอกนะคะ จ่ายหนี้บุคคลภายนอก หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ทำให้ตอนนี้เงินของห้างจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะคะ หนี้บุคคลภายนอกก็จะหมดไป อ่ะ คราวนี้หมดไปสองช่องแล้วนะคะ ช่องสินทรัพย์แล้วก็หนี้คนข้างนอก เงินกู้เพชรดึงตัวเลขเดิมลงมาค่ะ ทุนก็ดึงตัวเลขเดิม ถัดมามันก็คือต้องจ่ายหนี้คนข้างในใช่ไหมแต่เผอิญว่าคราวนี้เนี่ยเพชรเขามีทุนอยู่เดบิต แปดหมื่นห้าพัน แต่เขามีเงินกู้ แปดหมื่น ก็ต้องโอนเงินกู้มาโปะยอดเดบิต นะคะในที่นี้มันโปะไม่พอใช่ไหมเพราะว่ามันติดลบ แปดหมื่นห้าพัน แต่เงินกู้มี แปดหมื่น ก็ไม่เป็นไรก็โอนมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะโอนเงินกู้เพชรหักยอดเดบิตบัญชีทุนเห็นไหมคะ
แปดหมื่น
เงินกู้ แปดหมื่น ก็โอนมาโปะทุนเดบิต เรามาดูยอดคงเหลือคงเหลือเงินสดเหมือนเดิมนะคะช่องที่จะหายไปอีกอันนึงคือเงินกู้เพชรไม่ได้คืนเงินกู้แล้วแน่นอนเพราะว่าโอนมาโปะยอดเดบิตบัญชีทุนของเขา พอโอนมาปุ๊บมันก็ยังทำให้ทุนของเขาว่าอยู่เดบิตอีกเท่าไหร่คะ
ห้าพัน
ห้าพันบาทก็คือมันไม่เพียงพอไง นะคะเคสนี้จะเป็นกรณีที่ทุนของหุ้นส่วนมียอดเป็นเดบิตแต่ว่าเงินกู้ไม่พอที่จะชดเชย ยอดเดบิตมันก็ยังคงติดลบอยู่ ห้าพัน นะคะส่วนพลอยเพทายดึงตัวเลขเดิมลงมานะคะ ทีนี้เขาบอกว่าแต่หุ้นส่วนมีฐานะส่วนตัวดีก็คือเพชรเป็นหุ้นส่วนประเภทที่ไม่จำกัดความรับผิดต้องรับผิดชอบจนถึงที่สุดก็เอาเงินสดมาให้กับห้างเพื่อให้ทุนของตัวเองไม่ติดลบในที่นี้ทุนเขาติดลบอยู่ ห้าพัน ก็เอาเงินสดมาให้ห้าง ห้าพัน บาท ทันไหมคะก็จะเป็นรับชำระยอดเดบิตบัญชีทุนเพชร ห้าพัน ทำให้เงินสดของห้างเข้ามาอีก ห้าพัน บาท นะคะ แล้วก็ของเพชรตรงนี้นะคะมันติดลบ ห้าพัน ก็จะหมดไปเงินสดของห้างพอได้มาจากเพชร ห้าพัน เงินสดของห้างก็จะขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ทุนเพชรก็เห็นไหมคะหมดไป ทันไหมคะตรงนี้เพราะฉะนั้นคนที่ได้ไปตอนนี้ก็จะมีแค่พลอยและเพทายสุดท้ายก็จ่ายคืนทุนให้หุ้นส่วนนะคะเห็นไหมตัวเลขแต่หุ้นส่วนมีฐานะส่วนตัวดี คราวนี้นะคะสมมติใหม่ค่ะ ขายได้แค่นี้อ่ะหาซิว่าขาดทุนกี่บาท
สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ
อ่าขาดทุนเยอะเลยนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ บาท ก็คือยอดสินทรัพย์ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมคะลบกับที่โจทย์บอกมาว่าขายได้แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ ทำให้คราวนี้เนี่ยขาดทุนเยอะมากเลยเกือบ ห้าแสน ขาดทุนที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ บาท อ่าบรรทัดที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะเรามาดูขายสินทรัพย์แบ่งขาดทุนค่ะ ช่องนี้ก็เงินเป็นเงินสดเข้ามาด้วยยอดที่ขายได้นะคะสินทรัพย์หมดไป มาดูขาดทุนนะคะเพชร ก็จะแบกรับผลขาดทุนไปครึ่งหนึ่งเลยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพชรก็จะรับผลขาดทุนไป สองแสน สามหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ บาท เพพลอย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาคูณ สามสิบ เข้าไปนะคะ ก็จะเป็นผลขาดทุนที่พลอยรับไป แสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เพทาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท ถัดมามาดูยอดคงเหลือค่ะ เงินสดก็จะขยับขึ้นมาเป็น แสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ สินทรัพย์หมดไป อ่า นี่ดึงตัวเลขเดิมลงมานะคะ เรามาดูทุนของแต่ละคนก่อนนะคะ เพชร เพชรก็คือทุนเป็นเดบิต เนาะ คือทุนติดลบอ่ะ แสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ พลอยนะคะ ทุนยังเหลืออยู่นะ เหลืออยู่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ทีนี้ที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาคือคราวนี้เพทายค่ะ ทุนติดลบอีก ทุนเป็นเดบิต เห็นไหม ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท แต่ถามว่าพลอยต้องรับผิดชอบไหม ไอ้ยอดติดลบเนี้ย เอ้ย เพทายต้องรับผิดชอบไหมคะ ต้องไหม
ไม่ ต้อง ต้อง
ต้องรับผิดชอบไหม
ต้อง อืม
ต้องเหรอคะ
อ่านโจทย์ก่อน
เพทายเป็นหุ้นส่วนประเภทอะไร
ไม่จำกัด
ไม่จำกัด
เพทายเป็นหุ้นส่วนอะไรคะ เป็นจำกัดความรับผิดชอบ
ใช่
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาจะรับผิดชอบเพียงแค่ทุนที่เขามีค่ะ แล้วชำระครบคือ เก้าหมื่น เพราะฉะนั้นตรงนี้นอกเหนือความรับผิดชอบของเขาแล้ว เขาไม่ต้องรับผิดชอบนะคะ ถึงแม้ว่าทุนเขาจะติดลบ คนที่เหลือก็คือเพชรและพลอยต้องรับผิดชอบไป เหตุผลก็คือสองคนนี้เป็นหุ้นส่วนประเภทที่ไม่จำกัดความรับผิดนะคะ เนี่ยไอ้ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก เนี่ย
อ๋อ
คนที่ต้องแบกรับคือเพชรและพลอย อ่ะ อันนี้เขาติดลบเหมือนกัน ก็เป็นเดบิตนะคะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดู คราวนี้เรามาจ่ายหนี้คนข้างนอกก่อนตาม step คราวนี้หนี้คนข้างนอกมันมีแสนสี่หมื่นห้าพัน แต่เงินเรามีไม่พอใช่ไหมคะ มีไม่พอไม่เป็นไรก็จ่ายเท่าที่เรามีค่ะ ทุกทีเงินพอใช่ไหม อันนี้ไม่พอก็จ่ายไปเท่าเงินที่เรามีเห็นไหมคะ ชำระหนี้คนข้างนอก เงินสดก็จะหายไปหมดเลย หนี้จะเหลืออยู่ สองหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ เดี๋ยวเราไปดูในรายวันทั่วไปว่าเขาจ่ายหนี้ หนี้เขามีสองเจ้าใช่ไหม จำได้ไหมคะ หนี้มีหนี้อะไรบ้าง อ่า เปิดไปดูในรายวัน เอ้ย ในหน้าที่ห้าสิคะ หนี้สินมีสอง มีสองเจ้าด้วยกัน ใช่ไหม หนี้ตรงเนี้ย อ่ะ อันแรกก็คือเจ้าหนี้ ถูกไหมคะ เจ้าหนี้ก็คือเป็นหนี้อยู่ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน หนี้รายที่สองคือค่าใช้จ่ายค้างจ่าย
ค่าค้างจ่าย
อืมแปด
หมื่นแปด
ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายอยู่ หมื่นแปดพัน ทุกทีเราจะจ่ายครบได้หมด แต่คราวนี้เงินสดมันมีแค่นี้ค่ะ ก็ต้องจ่ายแค่นี้ เวลาที่เราเคลียร์หนี้เราจะเคลียร์เป็นรายการ เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เราจะจ่ายให้หมดไปในครั้งที่หนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายค้างจ่าย เพราะเงินมันพอพอดี หมื่นแปดพัน แล้วก็ที่เหลือก็ค่อยไปจ่ายเจ้าหนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวงงนักศึกษามาดูในรายวันควบคู่ไปเลยก็ได้ในหน้าที่สิบห้าค่ะ รายการที่สาม อันนี้คือรายการที่สาม เห็นไหมหน้าที่สิบห้ารายการที่สาม จ่ายเจ้าหนี้ค้างจ่ายทั้งหมดเลย เพราะว่ามันยอดมันน้อยไงนะคะ ก็เคลียร์ไปทีละอะไรทีละเจ้าไปอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นเดบิตค่าใช้จ่ายค้างจ่าย หมื่นแปดพัน ส่วนเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ แสนสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ หามายังไงคะ
หักค่า
ก็คือเงินสดมีอยู่ แสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ใช่ไหม ชำระค่าใช้จ่ายค้างจ่ายไปแล้ว หมื่นแปดพัน ก็คือยอดที่มันเหลือนะคะ แสนสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็เลยชำระเจ้าหนี้ไปได้ยอดแค่นี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้เงินเรามีแค่นี้ นึกภาพออกไหมเวลาการเคลียร์หนี้เราจะเคลียร์หนี้รายใดก็แล้วแต่ที่เราสามารถเคลียร์ได้หมดก็คือจบปิดจ็อบไปทีละเจ้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ทันไหมคะ เพราะฉะนั้นรายวันรายการที่สามก็เลยจะเป็นเดบิตเจ้าหนี้การค้าก็คือเคลียร์เจ้าหนี้ได้แค่ แสนสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วก็เดบิตค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนี้เคลียร์ได้หมดเลย เพราะยอดเงินมันน้อย หมื่นแปดพัน แล้วก็เครดิตเงินสดก็คือทั้งหมดที่เรามีตอนนี้ค่ะ แสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มันก็เลยมีผลทำให้ยอดคงเหลือ อ่ะ มาดูยอดคงเหลือ เงินสดหมดไปเลยนะคะ หนี้คนข้างนอกก็เลยยังเหลืออยู่เท่าไหร่คะ สองหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ ก็คือเหลือของรายเจ้าหนี้ ใช่ไหม นะคะ อ่ะ เงินกู้เพชรก็ดึงตัวเลขเดิมลงมา ทุนสามคนนี้ก็ดึงตัวเลขเดิม ทันไหมคะ ถัดมาก็มาโอนเงินกู้เพชรโปะยอดเดบิตของเขา ซึ่งเขาคราวนี้เขาเดบิตอยู่ แสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ มันไม่พอหรอกก็ไม่เป็นอะไร ก็โอนโปะไปทั้งหมดเลย แปดหมื่น นะคะ มาดูยอดคงเหลือค่ะ หนี้คนข้างนอกดึงตัวเลขเดิม เงินกู้เพชรหมดไป เพราะโอนไปโปะยอดเดบิตบัญชีทุนเพชร ทุนเพชรจากเดิม เดบิตอยู่ แสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ โอนเดบิตมาโปะก็จะทำให้ทุนเพชรเนี่ยติดลบลดลง อ่ะ ก็จะทำให้เหลือเดบิตอยู่ หกหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ แต่ก็ยังอยู่เดบิตอยู่นะคะ อันนี้ดึงตัวเลขเดิมค่ะ พลอยและเพทาย ทีนี้เรามาดูตรงนี้ เนื่องจากเพทายเป็นหุ้นส่วนประเภทที่จำกัดความรับผิด เพราะฉะนั้นเขาจะรับผิดชอบเพียงแค่ยอดเนี้ย เก้าหมื่น นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เหลือก็คือเพชรและพลอย ซึ่งเป็นหุ้นส่วนประเภทที่ไม่จำกัดความรับผิด ก็ต้องรับภาระยอดเดบิตของเพทาย ก็จะมาแบ่งกันในอัตราส่วน ห้าต่อสาม ทันไหมเอ่ย อ่านักศึกษาลองกดเครื่องดูก็คือ ตอนนี้เพทายติดลบอยู่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก ห้าสี่ห้าหก นะคะ เพชร ก็ต้องรับไปกับพลอย อัตราส่วนก็คือตามนี้ ห้าต่อสาม เพชรก็คือจะเป็น ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก ใช่ไหมคะ คูณ ห้าส่วนแปด พลอยก็คือ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก คูณ สามส่วนแปด ได้ไหมคะ ก็จะได้ออกมายอดตามนี้ค่ะ เพชรก็จะรับเดบิตของเพทายไป สามพันสี่ร้อยสิบ บาท ใช่ไหม แล้วก็พลอยรับไป สองพันสี่สิบหก ไม่เกี่ยวกับเพทายนะ คือแบ่งกัน ห้าต่อสาม
เดี๋ยวกูไปลงยูทูบให้ ฮะ ตัวอย่างที่สี่
ได้ไหมคะ ตรงนี้ มาดูยอดคงเหลือ คงเหลืออันนี้บุคคลภายนอกนะคะ ดึงลงมาเหมือนเดิม เพนทุนเพชร เห็นไหมคะ ทุนเพชรคราวนี้เดบิตเพิ่มขึ้น เพราะว่าไปรับผลขาดทุนของเพทายมา ทุนเพชรก็จะเป็นเดบิตขยับขึ้นมา เจ็ดหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ทุนพลอยยังอยู่เครดิตอยู่นะคะ แต่ว่าลดลง พลอยก็จะเหลือทุนอยู่ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เพทายหมดไป แสดงว่ากรณีนี้แน่นอนแหละ เพทายไม่ได้คืนทุนแหละนะคะ ได้ไหมคะตรงนี้ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือเขาติดลบใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าเขาเป็นหุ้นส่วนประเภทที่จำกัดความรับผิด เขาไม่ต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นคนที่เหลือก็คือเพชรกับพลอย ซึ่งสองคนนี้เป็นหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิด ต้องรับผิดชอบ ก็จะมาแบ่ง ห ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก ระหว่างสองคนอัตราส่วนคือเอาแค่สองคนนี้ค่ะ ห้าต่อสาม ทั้งหมดก็คือเป็นแปดส่วน ที่อาจารย์เขียนไว้ให้อ่ะ เพชรก็คือเอา ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก คูณห้าส่วนแปด เพชรก็จะรับผลขาดทุนของมันเออด้านบัญชีเดบิตของเพทายไป สามพันสี่ร้อยสิบ บาท พลอย สามส่วนแปด ก็รับไป สองพันสี่สิบหก ก็จะมีผลทำให้ยอดนี้เท่าเดิมนะ มีผลทำให้ทุนของเพชรเนี่ยเดบิตเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดหมื่นสองพันห้าสิบ บาทนะคะ ทุนพลอยก็จะลดลงแต่ยังอยู่เครดิตนะคะ ทุนพลอยจะเหลือ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เพทายหมดไปไม่ได้คืนทุนแน่นอนนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าหุ้นส่วนมีฐานะส่วนตัวดี ตอนนี้จะเห็นว่าเงินสดของห้างไม่เหลือเลยสักบาทใช่ไหม เพราะฉะนั้นแต่เพทายอ่ะทุนเป็นติดลบ เพทายก็ต้องเอาเงินสดมาให้กับห้าง เพื่อให้ทุนเขาไม่ติดลบ เพราะเขาเป็นหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดนะคะ แล้วก็มีฐานะส่วนตัวดีนะคะ เขาก็เอาเงินมาให้ห้างเท่ากับยอดที่เขาติดลบคือ เจ็ดหมื่นสองพันห้าสิบ บาท เห็นไหมคะ รับชำระยอดเดบิตทุนเพชร คราวนี้นะคะ เงินสดของห้างจากเดิมเป็นศูนย์ก็จะมีเข้ามาแล้วจากเงินของเพชรนั่นเอง
เพทายเป็นคนเอามาให้เหรอ
ไม่รู้
นะคะ ก็ทำให้ทุนเพชรหมดไป
สมองกูไปแล้ว
ห้างก็มีเงินสดเข้ามา เจ็ดหมื่นสองพันห้าสิบ
จะสอบให้ฟังอีกที
พอคราวนี้ห้างมีเงินสดเข้ามาแล้วเนี่ย ยังเหลือหนี้คนข้างนอกใช่ไหมคะ ก็ต้องเคลียร์หนี้คนข้างนอก เงินมันพอแล้วนี่ มีตั้ง เจ็ดหมื่นสองพัน เป็นหนี้อยู่ สองหมื่นสองพัน ก็มาชำระหนี้คนข้างนอก
ก็จะ
นะคะ ก็ทำให้เงินสดเหลืออยู่เท่านี้ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ก็เท่ากับยอดทุนของพลอย
ไม่อยากรู้ว่าเพทายเอามา
สรุปกรณีนี้คนที่ได้คืนทุนก็มีแค่พลอยเท่านั้นนะคะ เพทายไม่ได้
เพทายไป
เพชรไม่ได้แล้วแถมต้องเอาเงินมาคืนให้กับห้าง
เพทายเป็นคนเอามาให้เหรอ
ไม่เพทายไม่เกี่ยวเพทายแบบ
ด้วย โอเคไหมคะ
ไม่
มันจำกัดไงมันก็มีแค่นั้น
ไม่ก็
อ่ะ ทีนี้เรามาดูในรายวันทั่วไป
ไม่แกบอกว่า มีฐานะหุ้นส่วนดีเพทายก็เลยเอาเจ็ดหมื่นสองมาให้ถามได้ไหม
ทำดิ
อาจารย์คะ
ฮะ
เพทายเป็นคนเอาเจ็ดหมื่นสองมาให้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เพชรค่ะ เพชร
อ๋อเพชร
เพทายไม่ไม่รับผิดชอบอะไรแล้ว
เพไทยไม่จำกัดเออ
รับผิดชอบแค่เก้าหมื่น
โอเค
เท่านั้น เพชรค่ะ เพราะว่าทุนเพชรอ่ะมันติดลบอยู่ เจ็ดหมื่นสองพัน นี่ไงค่ะ ยอดนี้ อันนี้ นี่ค่ะ เจ็ดหมื่นสองพัน นะคะ ก็เลยได้รับเงินจากเพชรมา เจ็ดหมื่นสองพันห้าสิบ บาท พอมีเงินเราก็มาจ่ายชำระหนี้คนข้างนอกค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่านักศึกษาจะเห็นว่าเรายังค้างหนี้คนข้างนอกอยู่นะคะ ก็ชำระหนี้คนข้างนอก เงินมันก็จะเหลือเท่ากับยอดทุนของพลอยพอดี ก็กรณีนี้คือคนที่ได้คืนทุนก็มีแค่พลอยเท่านั้นนะคะ แต่ได้ไป สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ทีนี้นักศึกษามาดูในรายวันทั่วไปที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา อ่า นี้เป็นรายการที่สามเนาะ พาดูไปแล้ว อันนี้จะเป็นรายการที่สี่ใช่ไหมคะ โอนเงินกู้ไปโปะ อ่าโอนเงินกู้ไปโปะ แปดหมื่น บาท มาดูรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าคือตรงนี้ ก็คือโอนยอดบัญชีเดบิตบัญชีทุนเพทาย ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก ไปให้กับเพชรและพลอยเห็นไหมคะ ก็จะเป็นเดบิตทุนเพชรก็คือยอดนี้ค่ะ สามพันสี่ร้อยสิบ บาท เดบิตทุนพลอย สองพันสี่สิบหก แล้วก็ไปเครดิตทุนเพทาย ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท ที่อาจารย์เขียนไว้เนี่ยคือรายการที่ห้า รายวันรายการที่ห้า ต่อมารายวันรายการที่หกก็คือตรงนี้ค่ะ ที่ห้างรับเงินจากเพชรนะคะ เพราะว่าเพชรเป็นหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิด แล้วก็มีฐานะส่วนตัวดี ก็ต้องเอาเงินมาคืนให้กับห้าง เพื่อทำให้ทุนของตัวเองอ่ะไม่อยู่เดบิตนะคะ เนี่ยค่ะ ห้างก็จะได้มาก็จะเป็นรายการที่หกนะคะ เดบิตเงินสด เจ็ดหมื่นสองพันห้าสิบ บาท เครดิตทุนเพชรนะคะ มันก็จะหักล้างกันไป และนี่คือรายการที่เจ็ด ก็คือชำระหนี้ที่เหลือ หนี้ที่เหลือคือเจ้าหนี้ เพราะค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเราเคลียร์ไปแล้วตั้งแต่ข้างบนนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ รายการที่เจ็ด เจ้าหนี้ก็จะเหลืออยู่ สองหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วก็เครดิตเงินสดออก หนี้สินก็จะหมดไป และนี่คือรายการที่แปด จ่ายคืนทุนให้กับพลอย